เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ Challenge Bobby Challenge นะครับ Challenge ของคนที่ชื่อว่า Bobby นั่นเองนะ ไม่ให้ hero เราเล่นจำกัดสายด้วย การเงินล่ะ Engineer ให้เงินได้ตอนนี้ Engineer ให้เงินได้แล้วก็มีตัวให้ใช้อย่าง Tax ไม่ใช่ Spike Factory ซึ่งแอบโอเค แล้วก็มีตัวทำลายพังตัวอย่าง Wizard ทุกอย่างดู make sense นะ น่าจะใช้ combo ต่างๆที่มีในนี้ในการผ่านด่าน 100 ได้ครับผม Start up มาผมว่า จะวางอะไรดี ถ้าวางเจ้านี่ก็ยาวๆ <coughs> ยาวๆ หรือว่าจะวาง Engineer ก่อน เพื่อหาเงิน ผมว่าเอายาวๆก่อนแล้วก็ไปการเงินต่อจากนั้น โอเค เดี๋ยวเอาเจ้านี่ไว้สักตรงหลังสุดไปเลยแล้วกัน ยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราคิดจะเล่น Engineer ตั้งแต่แรกครับ ยังไงเราก็ต้องมีอะไรเสริมการป้องกันขึ้นมาอีกนิดนึง ช่วงต้นเกมอาจจะผ่านด่านช้านิดๆ เพราะบลูนมันจะต้องวิ่งไปจนถึงจุดที่ตะปูมันวางเอาไว้ ก็คือจุดจบเลย อาจจะใช้เวลาในการผ่านด่านช้าหน่อย แต่ปลอดภัยแน่นอนครับ ตัวนี้มันจะช่วยเราแบกได้ยาวๆประมาณหนึ่ง เพราะว่าเขาก็ตีพังตัวเป็นด้วย ตะปู มันโดนพังตัว เราก็ชิวๆไป ค่อยๆไปครับ แล้วพอเราได้ 400 เราจะเริ่มวาง Engineer Engineer จะเล่นสายเงินก็คือสาย Bloon Trap นี่แหละ โอเค Engineer มีจุดวางหลายจุดนะ ที่น่าสนใจ แต่ผมว่าจะวางไว้ ถ้าวางหน้าทางเข้าเลยอ่ะ มันก็จะมีข้อเสียนิดนึง คือถ้ามันหลุดไปได้นี่คือจบ หรือว่าเราจะวางแบบหลบออกมาหน่อย ผมว่าเราวางชิดทางเข้าไปเลยดีกว่า คือ เราจัดการโดยรวมด้วยการใช้กล่อง และเสร็จแล้วก็ค่อย ให้เจ้า ถ้ามันหลุดอะไรออกมาได้เนี่ย เราค่อยจัดการทีหลัง อย่างนั้นก็พอได้อยู่ครับ <coughs> เราวาง Engineer ไปเลยแล้วกัน ไป Engineer มาละ Engineer จริงๆก็เป็นหนึ่งในตัวที่เก่งนะ ในช่วงต้นเกมนี่เขาตีค่อนข้างจัดการบลูนธรรมดาได้เยอะอยู่เนี่ยแต่มันจะต้องมีหลุดบ้างอยู่แล้ว ถ้าเราคิดจะใช้แต่ Engineer ก็เลยต้องมีตัวดักไว้ตอนท้าย ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะอัพ Engineer ได้เนาะ ด่านนี้ตัวหลักๆที่ผมมาใช้นะครับ ผมจะใช้ตัว Wizard Engineer แล้วก็เจ้า Spike Factory นี่แหละ 3 ตัว อาจจะมีการใช้ Darling Gunner ด้วยถ้าน่าจะวางไว้ตรงนี้ ถ้าการเงินแบบถ้าทุกอย่างมันลงตัวแล้วเราค่อยทำ เดี๋ยวเราจะเอาพิน ถ้าพินนี่ก็จะ ทำให้เวลามันโดนยิงแล้วมันจะหยุด เราก็ใช้เวลาในการผ่านด่านเร็วขึ้นด้วย หลุดมาตัวหนึ่งหลุดมาตัวหนึ่งก็คือจบแล้ว ต้องรอ 2 ตัว โอ้ โดน ก็ต้องรออยู่ดี ไม่ <laughs> เป็นไรครับ รอได้ รอได้ครับผม เดี๋ยวรับเนี่ย double gun สายล่างเนี้ยมันจะเป็นสายเพื่อไปหาเจ้า Balloon Trap นั่นแหละ โอ้โห หลุดได้ตัวนึง พอมันหลุดตัวหนึ่งนี่คือมันก็ต้องรอยันจบด่าน ก็ต้องรอไป รอไป เดี๋ยวรออัพ double gun ให้ได้กัน การโจมตีจะเร็วขึ้นนะ เป็นเท่าตัว <coughs> อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ได้ double ก่อนละ ยิงได้เร็วขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าสายปิดหน้าปิดหลังครับ ข้างหน้าใช้ Engineer ข้างหลังใช้ Spike Factory หน้าหลัง เดี๋ยวเรารออัพ 3,500 Balloon Trap แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอาจจะต้องอัปเกรดเจ้า Spike Factory ให้เป็นสายบนให้มีระดับ 2 ก่อน เขาจะได้โจมตีเหล็กได้ เพราะว่า ถ้าเจ้า Engineer มันยังไม่มี Balloon Trap เนี่ย ตัวเหล็กมายังไงก็โดนครับ เพราะว่ามันตะปูมันยิงเหล็กไม่ได้อยู่แล้วครับ ยิงแก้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 ง เป็นธรรมดา โจมตี แต่ 3,500 ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร ผมโอเค เนี่ยมาเยอะยังไงก็โดนโจมตี ถึงได้บอกว่ามันโจมตีตัวธรรมดาค่อนข้างดี แต่ถ้าตัวตีที่ระดับสูงกว่านี้ก็ยากหน่อย โอเค มีเงิน 2,000 แล้วหลุดมาหน่อยก็ไม่เป็นไร จัดไป จะได้ 3,500 ละ ใกล้ละ จัดไปจะได้แล้วทุกคน ทีนี้ได้ Bloon Trap มาจะการเงินดีขึ้นเยอะเลย ฮึบกดมาทันที และเสร็จแล้วข้อสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับ Banana Farmer เวลากล่องมันเต็มมันจะได้เก็บทันที ไว้ให้ไกลๆหน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เผื่อไว้ โอเค อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพ ไม่จำเป็นต้องอัพนี่ ไม่จำเป็นต้องอัพเจ้า Spike Factory แล้ว เพราะว่าเรามี การโจมตีเหล็กได้ด้วยสิ่งนี้ ว้า หลุดไปได้ มันหลุดไปได้ มันหลุดไปได้ กล่องมันเต็ม โอเค หลุดมาได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึง <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เริ่มให้เงินมาแล้ว ผมว่านะ เพื่อป้องกันการกล่องเต็มเหมือนเมื่อกี้ แต่ถ้ามันหลุดมาได้ล่ะ ใช่ ถ้ามันหลุดมาได้ล่ะ เราจะทำไง เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะเจอกับเจ้า DDT ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ DDT โมแอป เรือบินนั่นแหละ ถ้าเรือบินมันมาเราต้องใช้อย่างอื่นป้องกัน ไม่เป็นไร มีวิธีอยู่ เดี๋ยว Bloon Trap อีกตัวหนึ่งก่อน เอาการเงินให้มันเข้ากล่องให้มั่นๆทุกตัว มี2กล่องแล้วครับ เท่านี้ก็ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาเน้นการป้องกันจุดอื่นนั่นดีกว่า ผมว่าใช้เจ้านี่ไปก่อนได้ เพราะยังไงเราก็ต้องอัพไง ตีเหล็กตีพังตัวเป็นก็ถือว่า จบได้ในตัวเดียวอยู่ พังตัว 3ตัวไปเลย 3ตัวไป พวกนายยิงเป็นสตรองแล้วกันนะ Engineer มันจะให้เงินได้แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละครับ หลังๆมามันจะให้น้อยมาก 3กล่อง หลุดมา พางตัวบอกได้จัดให้ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค การเงินของผมอะเดี๋ยวเอามาจากกล่อง Engineer นั่นแหละ เริ่มพอได้แล้ว เดี๋ยวต้องพยายามเก็บเงินสร้าง tier 5ให้ได้จะดีมากๆเลยครับ มันจะกินได้แม้กระทั่ง MOAB เลย แล้วไม่จำกัดต่อด่านด้วยว่าแบบมีให้กี่กล่องกี่กล่องต่อด่าน MOAB มาแล้ว นายไหวใช่ไหม นายไหวใช่ไหม ไหวสิ วาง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 เยอะๆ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  ปึ๊บ อุ๊บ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 หลุดไปนิดนึง <laughs> ไม่พอครับ <laughs> การป้องกันไม่พอ งั้นแปลว่าเราต้องสร้างการป้องกันเพิ่มอู้มันให้ใช้ท่า Archmage ได้เหรอ โอ้ถ้า Archmage นี่ผมสนเลยนะเนี่ย จัดไป Archmage Archmage จะเป็นตัวพิฆาตของเราในด่านนี้ เอาให้ตีพังตัวเป็นก่อน แล้วก็นี่ครับ นี่ครับตัวหลักของเรา เอาไว้สกิดโมแอปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวอันนี้อัพสายล่างไอ้สายกลางเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวถ้าเป็น tier 4ได้มันค่อนข้างปลอดภัยแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า นี่ Archmage จะช่วยจัดการให้ด้วย กล่องนั้นหมดยังมีอีก2กล่องรออยู่ครับ ด่านช่วงนี้นี่น่าจะเข้ากล่องกันกระจุย โอ้โห สีม่วงตัวเบ้ตีไม่เข้าอยู่แล้ว ต้องใช้ตะปูข้างหลังครับ จะเก็บได้ 54,000 หรือเปล่านะ น่าลุ้นดีจริงๆอะ เซรามิกมารัว เซรามิกมารัว พังตัวเหรอ พังตัวเหรอ กล่องมา กล่องมา ลองเก็บเงินไปดูก่อน <gasps> ม่วงอีกแล้ว หนามสู้ๆ ตะปู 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 เอ้ย มันเยอะ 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 มันไม่หมด มันไม่หมด เรียกออกมา เรียกออกมา หมด ที่จะสู้กับเราอะ ยากครับผม โอเค เข้ากล่องไป เข้ากล่องไป ถ้ามันหลุดมาวิสาดยิงเอาไว้นะ ถ้าไม่ใช่สีม่วงนะ ยิงได้เลย อนุญาต ถ้ามีวิสาดคอยสะกิดหน่อย ผมว่า หนามข้างหลังเรามันเอาอยู่ นี่ขนาดยังไม่ ต้องอัพ tier 4มันมาระดับสูงเพิ่มขึ้นทันทีนะและดีเลยเจอเซรามิกพอดี ผมจะเก็บเงินเพื่อซื้อ XXXL Trap ครับผม ตัวนี้นี่จับมั่นคงกล่องไม่จำกัด จับได้แม้กระทั่ง Moab Class ให้เงินเยอะขึ้นด้วย ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับ โอเค โจมตีเข้าไป โจมตีเข้าไป เอานี้กัน XXXL Trap 54,000 ขาดอีกประมาณ 14,000 ไม่นานเกินรอแน่นอนครับ ไม่นานเกินรอ วิสาตัวนี้เก่ง แต่มันตีม่วงไม่ได้ ข้อเสีย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาวิธีอื่นได้ ขาดเงินอีกประมาณ10,000ก็จะได้รับละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จัดไป ขนาดนี้ให้เล่นแค่60เองเหรอ ถ้าเราซื้อกล่องได้ทันนะจะสบายมากเลยแต่เราซื้อไม่ทัน ถ้าซื้อทันมัน ตัวด่าน60มันโดนเข้ากล่องทีเดียวจบเลยครับ ไม่ทันแม่น่าเสียดาย ไม่เป็นไร หลังจากนี้ตั้งหากล่ะ เพราะว่าวิสาตัวนี้มันก็ตีกระจายอยู่แล้วด้วยมันก็ตีได้ดี เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้วแต่เราจะไปให้ได้ถึงด่าน100นะซึ่งผมว่าน่าจะไปได้ free play ไปจัดมา เตรียมนี่นะ XXL Trap นะครับ ทีนี้โมแอปก็เข้ากล่องได้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะโหดมากๆเลยกล่องมันจะอยู่ได้นานขึ้นให้เงินเยอะขึ้นแล้วก็สามารถมีได้ไม่จำกัดต่อด่าน ให้เงินทั้ง 3,000 กว่าถ้าหลุดมาหน่อยนึงก็กล่องข้างหลังจะช่วยบ้าง แต่เสียดายตรงพังตัวนี่แหละ เดี๋ยวผมว่า เราจะอัพอันนี้ก็เดี๋ยวพยายามอัพวิสาให้ได้เป็น tier 5ก่อนผมจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วยไง ด่านนี้ผมจะใช้3ตัวแล้วผมจะใช้เนี่ย Engineer Wizard แล้วก็เจ้าตัว Spike Factory ครับน่าจะสมบูรณ์อยู่นะ น่าจะสมบูรณ์อยู่ เงินด่านนี้มันน่าจะได้ไม่เยอะอยู่แล้วด้วย เงินที่มันขึ้นจาก Engineer เนี่ยมันไม่ได้ก้อนนั้นเต็มๆนะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราไม่สามารถที่จะได้เงินจากการทำลายบลูนครับมันเหมือนเข้าไปอยู่ในกล่องเลยแต่เราไม่ได้เงินตัวที่มันเข้าไปในกล่องเราไม่ได้เงิน เราไม่ได้เป็นคนตีทำลายเองไงมันหายไปเฉยๆครับ ทางตัววิสาจัดการ ง่ายๆ โอเคโอเค โอเค กล่องมันใส่ได้เยอะมากอะจนแบบรู้สึกสบายสบายสบายใจเลย หลุดมาตัวพังตัวก็เสร็จตัววิสาด หลุดไปเยอะกว่านั้นมี Spike Factory อยู่แต่ Spike Factory ยังไม่ได้อัพเยอะ แต่ก็เชื่อแหละว่ามันได้แน่ๆ เอาเงินมา จะได้แล้ว โอ้ยได้แล้วนี่นะ เอาเลยไหม เจ้านี่ทำลายพรางตัวเป็นด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้รับความสามารถ tier 3ของ wizard สายกลางกับสายล่างด้วย เวลาเราอัพเจ้า Archmage ตัวเนี้ย อัพเลยแล้วกัน เก่งมาก เก่งมากๆ เห็นไหมมันมีวงระเบิดทำลายพรางตัวครับ ได้ wizard มาแล้วเรามาอัพเจ้านี่กันดีกว่า ผมเอาสายล่างครับ 40,000 เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีก เข้ากล่องไป เข้ากล่องไป โอ้เยอะนี่นะ แต่ก็ไม่รอดครับ tier 5เจ้านี่มันร้ายกาจมาก มันเก่งด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว เข้ากล่องไปซะ BFB เรือบินสีแดงใหญ่ขนาดไหนก็ถูกดูดเข้าไปในกล่องได้นะครับ กล่องยิ่งเต็มเร็วขึ้นด้วย มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงก็เสร็จแล้ว จัดไปชิลเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอนี่ 40,000 ทีเดียว ได้มาอีกตัวหนึ่งนี่น่าจะดีเอาการ แหลม เข้ากล่อง ดัน 80 ก็เข้าได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ 80 ก็เข้าได้ เพราะฉะนั้น 80 เหมือนแทบไม่ต้องสู้เลยครับ มาปุ๊บเข้ากล่องปึ้งจบเลย แต่มันเข้าแล้วจบไปเลยเนี่ย 81 ทันทีเลยครับ อย่างที่บอก เราได้นี่ tier 5 แล้ว อันนี้มัน auto ออกไปเองนะครับ ที่มันกระจายทั่ว map อะ มัน auto ออกไปให้ งั้นก็เป็นแบบความสามารถที่โอเคเหมือนกัน เพิ่มการป้องกันเข้าไปอีกครับ เวลาเจอตัวสีม่วงให้มัน auto ระเบิดให้ได้ มันออกเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ถือว่าดีเลยครับ โอเค เห็นความแข็งแกร่งของเจ้า XXX ไอ้เจ้าแทร็ปนี่หรือยัง ทำ damage ได้เยอะเหมือนกันนะ 400,000 เพราะว่าการเข้ากล่องเนี่ย ถ้าตัวใหญ่มันเข้า มันทำ damage ถือว่ามันทำลาย damage ตัวนั้นทิ้งไปเลยครับ มันจะขึ้น damage เยอะมาก ตอนนี้เรามีเงิน 40,000 แล้วเนี่ย กลับมาละ กลับมามีเงินเหมือนเดิมละ เราเพิ่มสาย Prince of Darkness ดีไหม หรือว่าเราจะใช้ Darling Gunner ดี ใช้ Darling Gunner ก็ได้นะ แต่ Darling Gunner จะมีข้อเสีย เราตีเหล็กไม่เก่งเท่าไหร่ หรือว่าเราจะเน้นวิสาดอีก วิสาดมันก็เก่งมากๆเลยอะอ๋อมีอีกตัวหนึ่งที่เก่งที่สุดเลย Spy Factory สายบนถ้าทำได้จะดีมาก DDT ไม่ใช่คู่มือ ผมว่าเงินเรามันไม่พอที่จะทำดูครับด่านนี้จะเข้ากล่องรัวๆเลยครับ จะเข้ากล่องรัวๆเงินขึ้นกระจาย เราสร้างก็ได้ ถ้าได้มันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันใกล้จบแล้วไง ด่าน 92 แล้ว แรกๆจะช้าหน่อยด่านนี้ เพราะว่าเราต้องป้องกันข้างหลัง แต่พอมาหลังๆเนี่ย ด้านหน้าเราจะเคลียร์เร็วมาก เพราะว่ามันเข้าออกมาปุ๊บมันตายเลย 800,000 แล้วครับ damage ที่ทำได้ โอ้ย เงินทั้งนั้นเลยครับ รัวจริงๆ เงินรัวๆเลย ตัวม่วงเนี่ยแหละที่เราทำอะไรไม่ได้ ต้องให้หนามมันทำลายให้ มันก็จะวึ่งวึ่งวึ่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นวิสา tier ไหนก็ตามนะ เดี๋ยวด่าน 98 น่าจะเข้ากล่องกันแบบกระจุยกระจุยเลยครับ โอ้ยด่านนี้ก็ใช่ เจ้าใช่ ให้เงินไม่เยอะแต่ก็ได้รัวๆ ได้รัวๆ <laughs> เอ้ย กด ATM เลยครับ ทีละ 1,220 เห็นชัดเจน แต่ยิ่งนานเงินใหญ่เอ้ย เข้าไป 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 วิสาช่วยด้วย เฮ้ย อาจจะซื้อได้หรือเปล่าเนี่ย โห ถ้าได้เงินเยอะกว่านี้หน่อยนะ ผมว่า 150,000 มีถึงอะ วิสาจัดการ DDT ได้อยู่แล้ว แต่ด่าน100นี่นะสิ เงิบเลยครับ กล่องทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องให้ตัวอื่นจัดการให้ ปล่อยไปอีก บึงบังบึงบังจะพังแล้วนะเนี่ย จะพังยัง จะยัง พังแล้ว ก็เสร็จแล้วสิ ถ้าอย่างนี้ มาโดนหนามระเบิด นั่นแหละ วางกับดักเอาไว้ เยี่ยมครับ ได้ดันลิงกันนะ โอ้ ได้ 022 นะ ก็ถือว่าเป็น tier ที่ระดับเดียวกัน ถ้ามีสายกลางอยู่ด้วยอ่ะ ดีหมดเลย เจ้าดันลิงกันเนอร์ ยังไงก็ต้องมีสายกลางระดับ2เอาไว้ ถือว่าดี เดี๋ยวผมอยากอัพเจ้า Spy Factory ให้เป็น tier 5 ให้ได้ มันเก่งมาก Bloon Trap เริ่มให้เงินน้อยมากแล้วอะ <laughs> Bloon Trap จะให้เงินน้อยลงไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ใช่อะไรที่ว้าวขนาดนั้น หลังๆมันให้เงินน้อยถึงขนาดแบบ ผมว่าตีเองหรือว่าตีเองอะได้เงินดีกว่า น่าจะแพ้แล้วแหละทุกคน มันเยอะเกินไปวิสาดนายต้องปรับเป็น first ซึ่งไม่ทันการแล้ว รีบหนีก่อนที่เราจะขึ้นหน้าจอแพ้ดีกว่าครับ นี่แน่ ไม่ยอมแพ้หรอก ประมาณนี้ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างพลังของเจ้า Bloon Trap ถ้าใช้ในการผ่านด่าน 100 เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่า เขาเจ๋งมาก เขา เข้าเงินกระจุยกระจาย แต่ถ้าพอเล่นไปหลังๆอ่ะ มันจะให้เงินน้อยลงเรื่อยๆ เราขายทิ้งไปเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปจะดีกว่า ตีเองผมว่าได้เงินเยอะกว่า ประมาณนั้นแหละ แต่ก็ มันเป็นตัวช่วยเรื่องการป้องกันได้เป็นอย่างดีเลย ถือว่าดีมากเลยครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมpunzahoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม